สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเอลนะครับผมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้โพสต์เข้าไปในแฟนเพจนะครับผมว่าจะให้ผมเล่นเลื่อย หรือว่าดาบยกนะครับผมผลสรุปนะครับ แม่งเม้นผสมเก่ากันนะครับผมผสมเก่าวิหกนอกเรื่องกันหมดเลย ได้ ขอมาแบบนี้ก็จัดให้มีผสมใหม่ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่มีนะครับผมผสมใหม่ไม่มีโอเคพอดีว่านะครับผมอ่าน้องซิโก้นะครับผมเขาได้ส่ง ไอ ดี มาให้ไว้นานแล้วนะครับผมเป็นตัวผสมเก่านะครับผมเขาทำผสมเก่ามาไว้นะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นผสมเก่าครบเซตเลยนะครับผมก็เป็นของน้องซิโก้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณซิโก้มากๆเลยนะครับใครที่ดู stream น่าจะรู้จักดีนะเพราะว่าซิโก้พิมพ์บ่อยๆนะครับผมโอเคนะครับผมผสมเก่านี่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเซตที่มานานมากๆแล้วแล้วก็ราคาถูกมากนะผมคิดว่าผสมเก่าเซตเนี่ยราคาไม่เกินหกเจ็ดร้อยอะหกเจ็ดร้อยแต่ว่าผมว่าห้าร้อยหกร้อยเนี่ยก็น่าจะทำได้นะแต่เราตั้งแบบตั้งให้มันสูงไว้ก่อนเผื่อว่าเราไปเจอของแพงไงนะประมาณเจ็ดร้อยผมคิดว่าน่าจะประมาณเจ็ดร้อยน่าจะ top หมดเลยนะดูนะครับผมอ่ะผมนะครับ top เลยก็คือ hit เนี่ยแล้วก็ spray attack เนี่ยก็คือถือถือว่า top แล้วนะครับนะอันนี้ก็ฮิตแล้วก็ spray attack นี่มี spray def ด้วยนะนะครับผมอันนี้ก็ top เหมือนกันนะครับอ่ะดู status เอานะครับผมอ่าอันนี้นะครับแล้วก็รองเท้านี่อร้อยสามสิบสองเลยนะครับแล้วก็กางเกงอหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับก็ top เหมือนกันแล้วก็ประดับ หลังแนวแล้วก็แหวนนะก็ top ทุกส่วนเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นผสมเก่าที่ top แล้วก็เล่นได้น่าจะโอเคมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ของแคนเนี่ยก็ยังไม่ครบเนาะนาซิโก้เขายังทำมาไม่ครบนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมผมเล่นได้หมดแหละเนี่ยจะครบไม่ครบก็เล่นได้ก็จะเป็นผมนะครับ Dark Halloween hair นะครับผมแล้วก็หน้านะครับผมก็จะเป็นอ่า swim เสื้อ swim กางเกง swim รองเท้า swim นะครับแล้วก็หลังเนี่ยเป็นปีกกระดูกหมวกนี่ก็เป็นอ่าอ่านว่าอะไรวะ อา cat cap นี่แหละคือหมวกหูแมวเอาเรียกอย่างนี้แล้วกันโอเคแล้วก็แหวนก็เป็นแหวน Valentine Rose นะครับผมเป็นแหวนอ่าดอกกุหลาบนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็ status รวมๆก็ฮิต สี่พันห้าร้อย สเปรย์ สี่พันแปดร้อย นี่ถือว่าแรงแล้วนะนะไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยไก่กาจังไม่ใช่นะครับผมแรงแล้วนะครับแล้วก็เลือดเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เอช พี เก้าพัน critical สี่สิบแปด cri damage หนึ่งร้อยสิบนะขนาด critical เจ็ดสิบกูยังไม่ออกอ่ะ cri สี่สิบแปดอ่ะเอาแล้วมึงเนี่ยผมแล้วก็ skill เนี่ยก็จะมีแบบบวกเจ็ดบ้างบวกห้าบ้างแต่ว่าผมแอบเอาตังค์น้องซิโก้เขาเนี่ยไปซื้อ skill บวกเก้ามาท่านึงนะเพราะว่าถ้าอีบวกห้าเนี่ยรวยผนึกด้วยแบบ item เราไม่ได้แรงมากเนี่ยอาจจะ E ไม่ตายผมเลยคิดว่าเออเอา E ไปเช่า E บวกเก้าไปเลยแล้วก็มีผสมเก่าเนี่ยมันก็จะทำให้ทุก skill บวกไปหนึ่งขั้นนั่นก็คือบวกเก้าก็เป็นบวกสิบบวกเจ็ดก็เป็น <coughs> บวกแปดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันในห้องอ่าห้องฟ้าเลยนะครับผมวันนี้เราจะเล่นได้ดีสักแค่ไหนเออลืมพูดราคารวมๆพูดแต่ราคาผสมเก่ารวมๆตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณอื พันพันสองอารมณ์นั้นนะพันสองพันสามอารมณ์นั้นเลยนะครับผมผมคิดว่าไม่น่าเกินนี้นะผมถ้าให้ซื้อเนี่ยก็น่าจะซื้อได้นะแต่ว่าไอเทมบางอย่างก็อาจจะหายากนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มกันในห้องฟ้าเลยนะครับวันนี้เราจะเล่นได้ดีสักแค่ไหนสำหรับสามตาที่กำลังจะไปอ่าไปเล่นกันนี้มันจะดีสักแค่ไหนเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับโอเคนะครับผมสำหรับตาแรกก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าจุกๆเลยนะครับผมโอ้โหในทีมนี้อาจจะเป็นเราที่แบบของน้อยสุดเลยนะนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนนี่แบบหืมก็จุกแหละนะครับเท่าที่ดูแล้วก็จุกแหละดูดิดูเราโดนตีโอ้โอ้โอ้ปล่อยกูปล่อยกูเถอะ เอ้ยเอาเด็ก ก็มาดีครับได้เลยครับ ไม่มึนด้วยว่ะเออโดนหักซ้ำ ไม่เป็นไร โอ้โหตายว่ะไม่เป็นไรครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ มาดิครับมาดิครับ อี สอง อ่ะทีแรกก็ อี สอง ไงครับตั้งใจเล่นนะครับผมที่เงียบๆคือของเราไม่ได้เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจกว่าคนอื่นนะครับถ้าของเราเยอะเนี่ยเราก็เล่นชิวๆได้แหละนะครับผมแต่ว่าของเรามันค่อนข้างน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องตั้งใจกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ สวย แม่ มีดาบยกยกแล้วกูว่าแล้วไม่ทันจริงว่ะ คือรู้นะรู้แต่ว่าแบบมันเดินไม่ทันแล้วอ่ะนะครับผมคือรู้แหละว่าแม่งต้องยกแน่ๆไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ตัวเดียวก็เอาตัวเดียวก็เอานะครับผมเผื่อไม่ได้ตัวเดียวก็เอา โอ้โหมันหวดแล้ว น่ากลัวนะนะครับผมห้องนี้เป็นห้องที่น่ากลัวมากเพราะของแต่ละคนนี่สุดจัดประหลัดบอกมีเราคนเดียวเลยนะที่ของที่แบบอาจจะแบบน้อยหน่อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไร อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะทำไมอ่ะก็มาดีครับ นี่นะฮะเขาอีคนอื่นน่าจะไม่ตายนะเขาอีเราตายเขาเลยอีใส่เราครับ โอ้โหเพื่อนเราเรียบร้อยอีละ อืมเอาเลย เอาโหลงดีกูสองทีตายของจริง เออสามให้อ้าวเฮ้อสามว่าวไอ้โอเวอร์โหลดหัวดอนนี่แม่งเอ้ยกูสาจะซ้ำให้ซ้ำว่าวแม่งทั้งนั้นน่ะ เอาโหยกต่อ แม่งเอ้ยกะจังหวะผิดแล้วผมต้องเกิดเลย จะเอาเขาละ ว่าแล้วไงเพื่อนกูโดน อืมได้อยู่ครับ ไม่ได้ว่ะคือมัน status เราน้อยไปกับการที่จะมาทำแบบเขาที่เดียวตายอะไร โอเคได้อยู่สกอร์มันก็ได้อยู่อ่ะมันก็ไปเรื่อยๆได้อ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีนะครับ อะไรเหลาอะไรเหลาไม่ตายด้วยนั้น ของจริง ยกแล้วยกแล้วมันจะยกแล้วมันจะยกแล้ว ขู่แม่งเอ้ย เดาได้หมดแต่หลบไม่ได้ เมื่อกี้ไม่ตายใช่ไหมตานี้ก็ไม่ตายอยู่ดีเรื่องของมึง กูยอมแล้ว มึงจะไม่ตายขนาดนี้กูก็ยอมแล้วเรื่องมึงเหอะ ฝ่ายอีไปไม่ตายเลยนะครับผมสองทีไม่ตายเลยกูจับทีมซะด้วย พลาดจังหวะง่ายๆเลยเนี่ย อือหือสายซิสเทมม่ามันเล่นผสมเก่ายากนะสายที่ผมชอบในการเล่นผสมเก่านั่นคือพวกแซมโบ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอีมันอีมันอีโอ้โหมันหลบพ้นนั่นนะเมื่อกี้เนี้ยนะครับโอ้โหหลบพ้นแล้วกูว่าพ้นยังไงก็พ้นมองด้วยตาเปล่ายังไงก็พ้นนะเมื่อกี้นะ ทำไมอะทำไมอะทำไมอะตัวเนี้ยทำไมอะ โอเค เก็บของก่อน โอ้โห ได้อีดอก มาดิมาดิมึงอะ แม่งเอ้ย โหเรียบร้อย คือทีมเราเล่นดีเว้ยแต่เราทำสกอร์ให้ไม่ได้อะนะครับเราไม่สามารถแบบเปี้ยงตายเปี้ยงตายอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะ มันได้เรื่อยๆอ่ะคือมันก็ต้องเข้าใจด้วยนะมันเป็นเซตที่แบบค่อนข้างที่จะเล่นยากในสมัยนี้แล้วอ่ะ นี่สองตัวว่ะดีก็ดีก็ดี แต่ว่าไม่ได้ดีมากอ่ะไม่ได้ดีแบบไม่ได้เป็นที่น่าพอใจสำหรับผมเลยนะตานี้นะครับผมเล่นยากดีครับ อืมกูเก็บของก่อนเออได้ของดีโอเคแจม แจมอยู่แจมอยู่ เออเต็มเต็ม ดอกนี้เพื่อเธอ นั่นไงยกกู ไม่เป็นไรเออไม่ตายไม่ตายไม่ตายก็บ้าแล้วลุกก่อน มาดิครับ มาดิครับมาดิครับหมูสกอร์สุดท้ายไม่ได้ว่ะนะครับเขานำอยู่ครับ ดูไงเขาก็นำอยู่ครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้ โอ้โหมันหวดไม่เป็นไรมันไม่มีมานานแล้วมันไม่มีมานานแล้วครับไม่มีใครมีมานานแล้วครับยกเว้นเพื่อนเราจะไปให้เขา เออกูเครียด เนี่ยตัวเนี้ยเราต้องคิวตัวเนี้ยให้ได้อะผมว่าผมคิวได้นะ นี่เอาดิกูคิวได้อะตัวสุดท้ายก็มาดิ ตีทิ้งก่อนอีทิ้งก่อนสวยชนะพวกกูนี่แหละก็มาดิครับนะฮะเอ้ยเซตไม่โหดแต่ชนะพวกกูนี่แหละเป็นไงเป็นไงเป็นไงบอกแล้วเราต้องคิวตัวสุดท้ายให้ได้แล้วเราทำได้โอ้โห mission complete ก็มาดิครับ เฮ้ยดีจริงๆนะแต่เล่นยากจริงครับแม่งมันเล่นยากอ่ะดูนะจะให้เปรียบเทียบของเรากับเขาหกพันอย่างเงี้ย นะครับคนนี้ล่ะ หกพันอีกแล้วดูกูสี่พันเออก็ดังได้แล้วไงครับผมก็เล่นได้ครับเท่านั้นพอนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราชมกันตาต่อไปครับผมขิงหน่อยขิงหน่อย <laughs> โอเคนะครับผมตาต่อไปก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าตานี้เราจะทำผลงานออกมาได้ดีไหมนะครับตาแรกมันก็ไม่ได้ดีนะถามว่าผมพอใจกับตาแรกที่ผมเล่นไหมผมบอกตรงๆตามตรงเลยว่าไม่นะผมก็ มันก็ดีครับแต่ก็ไม่ได้ดีแบบไม่ได้พอใจอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยถ้าเพื่อนทีมก็ได้แล้วแต่เพื่อนกูไม่ทีม ยิงยิงแน่ๆสวย โอ้โห ถ้าเป็นเราน่าจะตายนะถ้าใช้ทีมเราน่าจะตายนะครับถ้าทีมเราอะตายนะผมว่า แต่ว่าทีมเขาอาจจะแบบไม่ได้แรงมากไงนะแต่ถ้าเป็นซิสเทมมากไงก็ตายครับจังหวะทีมแม่งแรง ไปเร็วเพื่อนๆโหไม่ได้แล้วครับผมต้องหลีกเลี่ยงวงปะทะแล้วครับ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเราโดนแน่ครับเอ้าโอ้โหมึงหันมาทางกูเฉย อะไรเหลาอะไรเหลาอะไรเหลานะครับผมมันเป็นการหลบโดยปริยายนะครับผมแล้วผมคำนวณไปหมดแล้ว อะไรอะไรอะไรอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ได้หรอกไม่ได้หรอกอะไรล่ะอะไรล่ะวนไปดิวนไปดิเอ้ยคนนี้เป็กไหมโอ้โหเด็กเวนได้ ได้ แม่นกูใช่ไหมกูแม่นมึงบ้าง โอ้โหดาบยก นะฮะไม่เป็นไรครับผมเราพลาดเองครับ แม่งเอ้ยแม่นผมสองสามรอบแล้วไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยครับผมจะทำสกอร์หลายรอบแล้ว แม่นหัวผมทุกรอบ โอ้โหไม่ได้ผมจะทีมเพื่อนคนนี้ทำไมเขาไม่ค่อยทีมวะ แตกนะกูทำเป็นเล่นเออไม่แตกแจกของโอ้โห แม่งอีรัดกูหมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูสาย support อยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรสกงสกอร์ไม่สนไม่เน้นครับไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้น ไม่เน้นอยู่แล้วโอ้โดนอีกแล้วนะฮะนี่ขนาดเดินหลบแล้วนะยังโดนถ้าไม่หลบเนี่ยจะขนาดไหน นี่หลบแล้วนะเนี่ยจริงๆนะกูหลบแล้วนะ นี่ดีขอบ้างจอดอย่างนี้หายาก น่าอือหืออือหือหัวร้อนเลยหัวร้อนเลยดิหัวร้อนเลย จ้ะ ตามไอ้สกอร์ปีสกอร์ปีก็เอาดิ เออหัวชั่วโมง เดี๋ยวรีเฟกยังอยู่ถ้ารีเฟกไม่อยู่ตายไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห เชื่อมันแม่นกูคนเดียวจริงๆว่ะสังเกตไหมไอเนี่ยมันแม่นผมคนเดียวจริง กูแม่นมึงบ้างมึงไม่ตายเรื่องของมึงกูสาย support นะครับผมตีไว้เลือดปิ่มๆให้เพื่อนลัดนะมันมีไหมแบบสายลัดแบบให้เพื่อนลัดอย่างเงี้ยไม่ใช่ลัดเองนะให้เพื่อนลัดอะไรอย่างเงี้ยแบบอารมณ์แบบเฮ้ยเพื่อนลัดเลยเราทำเลือดปิ่มไว้ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ป่าวะ เอ็ม วี พี อีปิ่มได้ปะ อีปิ่มปริ่มให้เพื่อนลัดอะไรอย่างเงี้ย ใช่เหรอวะมันใช่เหรอมีมนี้มันได้เหรอวะ นั่นไง กูจะไม่ไหวกับมันแล้วนะ เนี่ยมันไม่ตายเนี่ยเนี่ยอีปิ่มไม่เพื่อนร้านจริงๆโอ้ย ทำไมกูทำคลิปแล้วกูหัวร้อนวะโอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย เอ็ม วี พี อีปิ่มเนี่ย ไม่ได้อีโดนนะอีปิ่มปริ่มนี่กูเครียดนั่นไงเต็มหน้ากูอีกแล้ว หลบก็หลบยาก อีแน่มันอีแน่ โอเคครับทุกคนโอเค โอเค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  กูเอามึงแน่ กูเอามึงแน่ ขอสักสกอร์หนึ่งก็ยังดีคือสกอร์เราไม่ดีเพราะว่าจะเป็นไรนะอีไม่ตายเว้ย มันอีไม่ตายจริงๆเว้ยนะครับผมหลายรอบแล้วนะครับผมทำใจแล้วผมทำใจแล้วผมปลงแล้ว ผมปลงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมไม่เป็นไรนะครับไม่ดีไม่เป็นไรเรา เอ็ม วี พี อีปิ่มไงงงดิงงดิอะไรปิ่มเลือดคนที่กูอีนี่แหละปิ่มทุกรอบ ไม่มีแบบอุ้ยตายอุ้ยตายเลยอะไรอย่างเงี้ยยากนะอีปิ่ม แม่งก็เครียดว่ะปวดหัวว่ะ พูดไปก็ปวดหัวว่ะ นี่ นี่ก็มาดิขวดรีเฟกเต็มเต็ม สกอร์มาเพราะอะไรเพราะ item นะฮะไม่มีเลยอีเขาตายได้สกอร์มึงดูเขาหวดกูปิ่มเหมือนกัน นั่นแหละ ปิ่มทั้งห้อง กูอย่างชอบเลยทีเดียวเชียวอ้าวอ้าวโดนดิอย่างเงี้ยโดนดิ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 เหลาอุ้ยแม่งแม่นกูคนเดียวทั้งแมปมีแต่กู นั่นไงเรียบร้อยโดนรีเฟกอีกแล้ว เลือดเราเหลือน้อยแล้วนะผมพยายามไม่บวกแล้วนะครับผมสกอร์เราแค่นี้เราพอใจแล้ว อุ้ยระเบิดตีตุ้มกลายเป็นโกโก้ควันไหมเนาะ โอ้โห หลบยังไง ฉันอยากเก็บซ่อน เก็บซ่อนจังได้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพอกูเก้าตายเก้าตายที่แล้วสิบสองตายสิบสองตอนนี้เก้าตายเก้าเออเอาสกอร์เสมอตัวก็พอโอ้โหอย่าเอาโหดดิให้เขารู้ว่ากูกาก นะครับผมมันก็ไม่ได้กากนะผมว่าผมก็เล่นแบบพอประมาณแล้วนะนะครับคือเราตั้งใจเล่นแล้วนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่แบบต้องบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับพูดตรงๆเลยว่ามันค่อนข้างเล่นยากนะครับคือมันอีไม่ตายนะครับ มันอีไม่ตายเลยตีก็ไม่ได้แบบแรงสุดขนาดแบบอุ้ยตีสามสี่ทีตายแต่ว่ามันก็แรงนะส่วนตัวมันก็แรงที่ทำสกอร์ได้เนี่ยเพราะว่าเราเก็บ item นะสังเกตดีๆ reflect ระเบิดอะไรพวกนี้จะเป็น item ที่สำคัญสำหรับการทำสกอร์ของเรานะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นการที่เราวิ่งไปอีเขาอย่างเงี้ยแม่งไม่ตายหรอกเนี่ยผมหลายจังหวะมากนะครับผมแม่งไม่ค่อยตายนะโอเคครับเดี๋ยวจะอ่าอัดตาต่อไปเป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับผมก็อาจจะไม่ได้โหดมากแต่จะเล่นให้สนุกที่สุดนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันสำหรับตาสุดท้ายนะครับผมไปรอลุ้นกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมตาสุดท้ายก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ โอ้โหหนักเลยตอนนี้เราหนักแล้วนี่เจอหนักแล้วนี่ไม่ใช่ไม่ไม่หนักนี่เจอหนักแล้วนี่ โอ้โหกระแทกทีครึ่งหลอดอย่างต่ำเกือบเกือบนะไม่ถึงครึ่งหลอดล็อกเวอร์มึงอ่ะ อืมอืมถึงไหมล่ะมึงเนี่ยไม่ต้องครึ่งหลอดหมดหลอด ครึ่งหลอดมันต่ำไปต้องหมดหลอดดิง่ายดี โอ้โหเออดีเออดีขอขอเยี่ยมเยี่ยมได้กูมีตัวเล่นด้วยแล้วอย่างงี้กูรู้แล้วกูต้องเล่นกับใคร ดีจริงๆมาแล้วมาแล้วเออเรียบร้อย คือรู้นะว่ามันจะอีมาครับแต่ว่ามันหลบไม่ได้นะครับผมก็ต้องทำใจครับ ทำใจแล้วก็เอาหน้าไปรับนะครับผมเต็มเต็ม อีเปล่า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  อีเปล่าเราอะอีเปล่าอีเปล่าอันนั้นแน่ โอ้โหตายตายโหง อ้าวเฮ้ยตายจริงไม่ได้ใช้มานาด้วยตายมาเด้มาเด้มาเด้มามาเด้จริงก็มาเด้เอออีกอีก มาเด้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 เออมาดิมาดิครับมาดิครับผมกลัวที่ไหนอะครับ ได้หมดท่านสดชื่นนะครับ เออคือมันอีกูตัวเดียว โคตรจัดเลยว่าตัวนี้ อย่างชอบใจเลยว่ะ ตายไหมเนาะอุ้ยขนาดคิดยังไม่ตาย นี่ถ้าไม่คิดจะขนาดไหนอ้าวอีกทีนึงอ้าวนี่เอาอีกทีนึง ยังไม่ตายอยู่โอ้โหพ่อมึงมามึงชนะกูไปเถอะ ดูดกูเลย เอ้ยต้นตีลอยอีกทีนึงตับเป็นไงเป็นไงเด้งไว้แล้วกะไว้แล้วกะระยะไว้แล้วกะไว้ตั้งแต่นู่นน่ะสะพานโค้งตู่ตรงไหนวะ อีกทีนึงเออทำไม่ได้กูไม่เล่นแล้ว นี่อีว้าว แม่งเอ้ยเต็มเต็ม กูเครียดกับกูตัวเองที่หาย โดนอีว่ะคือมันไม่มีสิทธิ์รอดเลยนะโดนอีไม่คือไม่รอดมึงตายนะครับคำหนึ่งไว้เลยว่าเออตายคงแล้วนะครับผมแค่นั้นพอไม่ต้องคิดเยอะครับผม เอ้ยกูมีตัวเล่นด้วยแล้วอ้า เจ้ากูเลื่อยมาอย่างไงวะน่ะ หนีไม่พ้นเลย กลับตัวก็ไม่ได้ให้หนีต่อไปก็หนีไม่พ้น อีนั่นน่ะอีนั่นน่ะล็อกคนนั่นน่ะล็อกคนนั่นน่ะเออกูว่าแล้ว เนี่ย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 รีเฟก แม่งเอ้ยมีตัวเล่นด้วยแล้วแต่ไม่ค่อยได้เล่นกับเขาเลยกู โดนอะไรก็แต่อะไรก็ไม่รู้โอ้โหสวยเพื่อนอีช็อตนี้แต่ว่าสกอร์เริ่มเน่าแล้วนะเพื่อนแต่ละคนนี้เริ่มไปแล้วนะสกอร์อะไรอะอะไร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  อะไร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  เอามันหน่อยเอามันหน่อยเออไม่ชี้ก็ไม่ตาย ขอแล้วกัน เออดีร้านกูเข้าไปร้านในบ้านแตกแล้วได้ขาดกันไปเลย แม่งเอ้ยทำไมเล่นตัวนี้แล้วแบบเล่นยากจังอะ คือมันไม่สมควรเล่นยากขนาดนี้นะด้วย status ด้วยอะไรด้วย มันน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะแต่ผมว่าแม่งเล่นยากจัดเลยครับ ได้แล้วจ้าอย่างนี้หมื่นดิหมื่นสิหมื่นสิโอ้โหไม่หมื่นด้วยเรื่องของมึงก็ โอ้โหมันไม่ได้อ่ะ โอ้โห อ่ะปล่อยคีย์บอร์ดไอสัตว์ เรื่องของมึง หัวร้อนนะครับเล่นไปหัวร้อนไปเลยนะครับผมตานี้ ขออภัยจริงๆครับ ตูมระเบิดก่อนกู มาสี่แม่ง นี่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 มาเด้ มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ เออแม่นแท้เออแม่นกูแล้วต้องแม่นคนอื่นด้วย อ้าวโหทีเดียวตายเอาทีเดียวกูตายอะแต่มานาขึ้นพรึบ ถือว่าเป็นโชคดีของเรานี่กูอีตายตัวเดียวก็อีตัวนี้แหละ อะไรเนี่ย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 ฮะเราอะ มีตัวเล่นด้วยแล้วกูเล่นกับตัวนี้ทั้งวันอะบอกเลยวันเนี้ยนี่นี่มาได้เล่นทั้งวันอะ ได้ทั้งวันได้ทั้งวันได้ทั้งวัน โอ้โหกดดูดไปแล้วด้วย โอ้โหเต็มเต็มมันล่อกู สกอร์คือสกอร์เรามันไม่ดีเลยนะเว้ยแต่ว่าสงสารเพื่อนนะเพื่อนทำสกอร์ดีมาก นี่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 หลบได้ทำไมจะหลบไม่ได้ล่ะแต่หลบได้แค่นั้นทำอะไรไม่ได้นะครับ ต้นตีลอยเจ๊ โดน ไม่ทันนะผมว่าสกอร์ไม่น่าทันนะครับผม คือผมพยายามไล่เต็มที่แล้วนะคือมันก็ตีตายบ้างไม่ตายบ้างก็ต้องเข้าใจครับ มาสิจ๊ะเอ้ยมีเลือดทำไมอีดิอีดิอีได้จริงก็อีได้จริงก็อีอีดิจ๊ะ รออะไรนะ เอาเอามันอีมันอี โอ้โหตายวะ ไม่รอด นี่อีว่าวปิดท้ายให้โลกมันรู้แม่งเอ้ยกูจะไม่เล่นตัวนี้อีก ทำไมเล่นแล้วปวดหัวจังวะ นี่พยายามเล่นเต็มที่แล้วดูสกอร์กูเนี่ยสิบสามตายสิบห้านะโอ้โหมันอีไม่ตายหนึ่งอีไม่ตายตีไม่ตายนะครับผมโดนตีแล้วก็ตายนะครับผมโหยากเลยยากเลยบอกเลยยากเลยนะครับผมเจอของยุคนี้เข้าไปโอ้โห นะครับผมเอาหัวโขกกำแพงตายเลยกูนะครับผมแต่ว่าโอเคแล้วนะนะผมว่าการที่เล่นผสมเก่าให้ดูนะครับแล้วก็บอกเรื่องราคาไปอ่ะหลายๆคนน่าจะคิดได้นะว่าทำไมมันถึงถูกทำไมมันถึงถูกทำไมมันถูกกับชาวบ้านเขาเนี่ยตามที่ผมเล่นเลยนี่ขนาดผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเล่น พี วี พี พอได้นะผม พี วี พี พอได้อ่ะอย่างขนาดเนี้ยถ้าเล่นไม่ได้ขึ้นมาจะขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวมึงดูเลยคลิปนี้ออกไปตาสุดท้ายกูโดนด่า ไม่เป็นไรครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณซิโก้มากๆเลยนะครับผมที่ให้ ไอ ดี เรามาทำคลิปในวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าแม่งเล่นยากไปหน่อยนะผมเล่นยากแบบโอ้โหนะครับผมตายกูตายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคมากๆขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปผมจนจบด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าผมจะพยายามเล่นให้สนุกที่สุดตามที่ผมบอกก็คือ ผม enjoy แล้วผม enjoy แล้วแต่ก็ทุกคนไม่รู้จะ enjoy ตามผมหรือเปล่าแต่ยากเล่นยากนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ